ตรงข้างๆคนขับเนี่ยแหละ
ค่ะ
แต่ว่ามีคนเนี่ยเอาตัวลงมาแล้วก็จะนำตัวส่งโรงพยาบาล ก่อนจะไปโรงพยาบาลเธอยังมีสติพอที่จะตะโกนบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ก่อเหตุชื่อโชคชัยสุขจิต ที่ยิงเธอกับสามี นะก่อเหตุแล้วก็ขับรถบรรทุกสิบล้อหลบหนีไป โอ้โหนี่ฮะในที่เกิดเหตุเนี่ยมี ญาติญาติของผู้ตายที่เข้ามากันนะครับ คือมาถึงเขาก็เห็นศพของนายวันชัยเขาก็ร้องไห้แล้วฮะ
ลงไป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  reject ลงไป reject S M A
เรียกนี่เป็นลูกพี่ลูกน้อง
S M ห้า
บอกเพิ่งโทรคุยกันเมื่อวาน นี้นี่เองนะ
S M A ห้าเร็ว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 
แล้วช่วงนาทีเกิดเหตุเธอบอกเธอเห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ
โอ้ยไม่ลงไปเลย ลงมาถึงสามเหลี่ยมเนี่ยผมกดเลย
กัน นั่นลูก
สามเหลี่ยมทองคำ วันสองวันนี้สามเหลี่ยมทองคำทำงานบ่อย
พี่เป็นอะไรกับคนตายครับ
เป็นน้อง
เป็นน้องสาว
แต่เป็นญาติพี่น้องกัน นั่นลูกป้า มาจากห้อง โทรหาเมื่อวานนี้เอง
นะปิดแดงเลยตรงนี้โอ้
ลักษณะของคนที่มายิงเนี่ยครับเดินมายิงหรือว่าขับรถมายิงครับ
เนี่ยปิดเขียวเลยเนี่ยทำลงมานิดนึงเนี่ยโอเคเลย
ใช้รถอะไรครับ
ลงมาลงมา
กัน
ลงมา reject S M A ห้า เร็ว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  ข้างบนโล่งแล้ว เอ๊ะทำไมมันไม่ลงไปลงไปนิดนึงลงไป
วันนี้เที่ยวแรก
ลงมาเส้นเลย
ครั้งแรกด้วยที่มา
ลงมาอีกลงมาอีก ลงมาอีกลงลงมาอีกลงมาลงมาลงมาถึงเส้นเอส
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เหตุการณ์คือแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับก่อนเกิดเหตุนายวันชัยผู้ตายเนี่ยเขา
เอ็ม เอห้าลงมา โอ้ยไม่ทันเลยตรงนี้ยังไม่กล้ากดนะ กลัวมันลงมาถึงนี่
มารับจ้างตักหน้าดินขึ้นจากบ่อดินนะก็เอารถบรรทุกมานะฮะ เป็นสิบล้อนะครับวันนี้มาวันแรกนะครับ จุดที่เป็นบ่อดินอยู่ที่หลังอบตไผ่สารีก็มีนางสาวมายุรีที่เป็นภรรยาเนี่ยนั่งมาด้วยกันแล้วนี่ฮะ พอเขาขับรถมาถึงเนี่ยเขาเจอนายโชคชัยนะนายโชคชัยนี่เป็นมือยิงขับรถบรรทุกสิบล้อมาเหมือนกัน แต่เขามาลงดินแล้วลงดินไปก่อนนะทีนี้พอเขาเห็นนายวันชัยมาเนี่ยเขาก็ไปรออยู่ที่เนินดินด้านซ้ายของรถผู้ตาย แล้วเหมือนกับมีการพูดคุยอะไรกันบางอย่างก่อนที่นายโชคชัยจะชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิง คนทั้งคู่ที่อยู่ในรถเลยนะฮะ ยิงใส่กระจกด้านหน้ารถไปก่อนสี่นัดนะ
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก มาอีก reject รอบนึง ขึ้นไปเส้นกันอีกรอบนึง
นายวันชัยนี่โดนไปสามนัดเสียชีวิตคาที่
โอ้ยเมื่อกี้ไม่กล้ากด มันเป็น reject เร็ว
แล้วไปยิงใส่กระจก
อีกแล้วมาขึ้นไป
ด้านข้าง
ขึ้นไปขึ้นไปอีกรอบนึงขึ้นไปอีกไป
ตรงจุดที่นางสาวมายุรีเขานั่งเนี่ยยิงหนึ่งนัด
ขึ้นไป reject อีกน้อย
ซึ่งกระสุนก็โดนเธอก็เหมือนกันนะครับเข้าหน้าท้องบาดเจ็บนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ไม่ทันซะแล้ว วอนวอนวอนซะแล้ว
ส่วนนายโชคชัยมือยิงเนี่ยกลับไปขึ้นรถสิบล้อของตัวเองแล้วขับหลบหนีไป
เอารอแท่งต่อไปอีก
คือสาเหตุมาจากปมหึงหวงฮะเนื่องจากนางสาวมายุรีเขาเป็นภรรยาเก่าของนายโชคชัยมือปืน แต่ตอนนี้เนี่ยเขามาอยู่กินเป็นภรรยาของนายวันชัยที่ถูกยิงเสียชีวิต
นะ
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สามเหลี่ยมนี่แล้วมันจะขึ้นจะลง
ตำรวจก็บอกแบบนี้นะฮะ
อันนี้ก็ติดแนว
โดยพันตำรวจเอกถาวรพรหมกิ่งผู้กำกับการสภ.
อ่า อันนี้ก็ติดแนว
ไผ่สาลีเจ้าของพื้นที่เนี่ยบอกว่าจากข้อมูลเบื้องต้นนายโชคชัยคือสามีเก่าของนางสาวมยุรี แล้วก็เลิกกันไปนางสาวมยุรีเนี่ยเขาก็มาคบหาอยู่กินกับนายวันชัยผู้ตายได้ประมาณสองปีแล้วแต่นายโชคชัยเนี่ยยังคงตามหึงหวงมาตลอด
หนึ่งสองสามสี่
วันนี้เนี่ยมาเจอกันที่บ่อดินพอดี
อืม
จุดเกิดเหตุพอดี ไม่รู้ยังไงนะฮะ นายโชคชัยเนี่ยเอาปืนมายิงทั้งคู่เลยนะฮะ
ค่ะ
คือยิงทั้งคู่เลยแล้วก็หลบหนีไปนะฮะนี่ฮะคือตามรายงานบอกว่าขับรถบรรทุกเนี่ย จะหนีไปทางมุ่งหน้าไปทางจังหวัดลพบุรีอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะบอกขับรถสิบล้อหนีอะค่ะ
ครับ
เราก็เลยส่งนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้นะคะคุณผู้ชมคะก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุบ่อดินหลังที่ทำการอบตไผ่สาลี พอทีมข่าวไปถึงคุณผู้ชมดูตรงนี้นะ แมว แมวของผู้ตายคือผู้ตายเขาเลี้ยงไว้
ครับ
เนี่ยเห็นไหมคะนี่ค่ะ แมวมันก็วนเวียนวนเวียนอยู่
โอเคเปิดเปิดเปิด ลงมาลงมาลงมาก่อน
ไม่ยอมไปไหนเนี่ยไม่ยอมไปไหนเลยนะคะทีมข่าวของเราถ่ายภาพมาให้ดูบอกดูสิแมวผู้ตายน่าสงสารมากเลย
ลงมาก่อนลงมา reject ก่อน ลงมา reject หน่อย ลงมา reject ลงมา reject เอส เอ็ม เอห้าก็ได้เร็วๆ
แสดงว่าเขาไปไหนเขาก็ติดรถบรรทุกไปด้วย
ใช่คือแมวเนี่ยเลี้ยงในรถเลยอ่ะ
เอส เอ็มเอ ห้าก็ยังดี ลงมาลงมา
อยู่ในรถด้วยกันตลอดเวลา
ลงมาห้วย
อืม
พอเจ้าของตายมันก็อ่ยู่ตรงนี้
ลงมาแน
ครับ
ลงมาแน่ลงมาอีกลงมาอีกเออ
ทีมข่าวก็คุยกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจุดไผ่สาลี
นั่น โอเคขึ้นไปบัดนี้ ขึ้นไป
ก็ได้ข้อมูลมาว่า
ขึ้นไปเลยเออนั่นละขึ้นไปขึ้นไปอย่าลงมา
หลังจากพอได้รับแจ้งก็รีบมาที่เกิดเหตุนะคะ
ขึ้นไปขึ้นไปบอกขึ้นไป
มาพร้อมกับตำรวจชุดสืบสวนสภ.ไผ่สาลีคือมาถึงชุดแรกเลย
ขึ้นไปสวยๆขึ้นไปขึ้นไปได้เวลาขึ้นแล้ว
พอไปถึงรถบรรทุกสิบล้อจอดอยู่ทางขึ้นบ่อดิน
ได้เวลาขึ้นแล้วค่ะได้เวลาขึ้นไปขึ้นไป
สภาพคือถูกยิงที่กระจกหน้ารถสามนัด
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปได้เวลาขึ้นไปแล้ว
กระจกข้างฝั่งคนนั่งอีกหนึ่งนัด
ทางโล่งข้างบนขึ้นไปเสียงสวรรค์อยู่ข้างบน
ก็ทีมงานก็ถ่ายคลิปบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ไม่อยากขึ้นสวรรค์หรือไงอ่านั่นไงขึ้นสวรรค์ไป
ก็ขึ้นไปบนรถบรรทุก ผู้ตายเนี่ยนอนฟุบหมดสติอยู่ส่วนภรรยาก็นั่งอยู่เบาะหลังเอามือกดแผลอยู่คุณผู้ชม
โอเค โอเค บอกแล้วสวรรค์อยู่ข้างบนเสียงสวรรค์มา
ครับ
ก็ถามฝ่ายหญิงนะคะฝ่ายหญิงก็บอกว่าคนก่อเหตุเป็นคนรู้จักกัน
เสียงสวรรค์มา ติ้ง นั่นไง
หนีไปแล้ว ก็ขอให้ช่วยดูสามีหน่อยดูสามีเธอหน่อย
โอเค เห็นแล้วนะผมเข้าออเดอร์แบบไหน
พอจับชีพจร
สไตล์เดิมๆ
ไม่มีชีพจรแล้ว
ตี trend line ระยะสั้นแนว
ภรรยาที่บาดเจ็บนั่งกดแผลตัวเองอยู่อ่ะพอรู้ว่าสามีไม่มีชีพจรแล้วโอ้โห
อ่า เอาหน่อยเอาหน่อยอ่ะ คลิปยาวหรือเปล่าอันนี้แนว
ร้องไห้อย่างหนักค่ะแต่ตัวภรรยาเองเขายังมีสตินะคะ
แนวรับแนวต้านอยู่ตรงเนี้ย นะ มันติด
พอผมขึ้นไปที่บนรถปุ๊บใช่ไหมผมจับชีพจรเขาแล้วก็ข้อมือออฟไซด์ครับจับจับจับความดันเขาเบาหวานคือเขาไม่มีการตอบสนองแล้ว
อ่ามันลงมา retest นะ อ่า ตัวนี้ก็ติดแนวติดแนวติดแนวมันจะขึ้น มีแรงซื้อขึ้นแรงซื้อขึ้นเนี่ย
ถามด้วยว่ายิงนานหรือยังใช่ครับใช่ครับผมเขาบอกว่า
อ่าตัวนี้ผมก็ตี trend line ระยะสั้นขึ้นมา
ก่อนที่ผมจะไปก็ประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีเขาบอกประมาณ
แท่งนี้ confirm เสร็จแล้วผมก็จะเข้าแท่งนี้แล้ว
พอผมเข้าไปตรงรถเสร็จปุ๊บผมก็เลยบอกพี่คนที่เป็นชุดเสิร์ฟครับว่า
อ่าตอนนี้ก็ลงลงมา retest ลงมา reject ตรงเนี้ย
อ่าคนเนี้ยเสียชีวิตแล้วแล้วก็ทางทางพี่ชุดเสิร์ฟครับ
ที่ trend line ก็กดเข้าออเดอร์ไป นะเห็นไหมมัวแต่โม้แท่งนี้ไม่ได้เข้าเลยแท่งนี้
เขาก็รีบออกตามเลยครับ แล้วเมียเนี่ยเขาพูดยังไงบ้างครับร้องไห้ร้องไห้ครับ
<laughs> ไม่เป็นไร โอเค จบไปอีกหนึ่งออเดอร์
ทีมข่าวก็ถามนางกาญจนาโลหเวชอายุสามสิบเจ็ดภรรยาเก่าของผู้ตายเขาก็เล่าให้ฟังว่าปมขัดแย้งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธุรกิจ
อ่าโอเค โอ้แท่งนี้ขึ้นสยาวเลยพี่น้องเนี่ย
บรรทุกดินขายอะไรหรอก
โอเค
แต่มันเป็นเรื่องชู้สาว
ไม่กล้าเข้าแล้วแท่งนี้ขึ้นมาถึงนี่แล้ว
ทั้งในวัยผู้ตาย นายโชคชัยผู้ก่อเหตุ เป็นเพื่อนรักกันนะคะ
เมื่อกี้ผมผมดูแนวด้านซ้ายมือแล้วมันไม่มีติดแนวอะไรไงใช่ไหม
คือซี้กันมานานมาก ที่ผ่านมาวิ่งรถขนดินด้วยกันตลอด
เนี่ย ก่อนจะเข้าออเดอร์ต้องดูแนวด้านซ้ายมือด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้แท่งที่ผมเข้ามันจะอยู่ตรงเนี้ย
เธอเคยเป็นภรรยาของนายวันชัยมีลูกด้วยกันสองคน
มันไม่มีแนวไงถ้า
ส่วนนายโชคชัยและนางสาวมยุรีเป็นสามีภรรยากัน
ถ้ามาอยู่ตรงนี้ผมไม่กล้าเข้าไหมแท่งนี้ผมไม่กล้าเข้าเมื่อกี้ แท่งเนี้ย
สามสี่ปีก่อนนายวันชัยกับนางสาวมยุรีเนี่ยก็คบกันเธอจับได้เธอเลยหย่า
มันติดแนวด้านนี้ด้วยไง โอเค ก็ไปหาความรู้เพิ่มเติม
ส่วนนายโชคชัยก็เจ็บแค้นมาตลอด เคยพูดกับเธอว่าสักวันหนึ่งถ้าเจอที่ไหน
ครับผม